ผลการดำเนินงานประจำเดือนตุลาคม 2564 ของศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคใต้ จังหวัดสงขลา การประชุมอบรมต่างๆ การดำเนินงานที่สำคัญ ผลการดำเนินงานศูนย์พักคอย CI ในพื้นที่ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคใต้ จังหวัดสงขลา มีจำนวนผู้ป่วยกักตัวณศูนย์พักคอย CI จำนวน 293 คน ประกอบด้วยผู้ป่วยสตรีจำนวน 208 คน และผู้ป่วยเด็กที่มาเป็นครอบครัวจำนวน 85 คนค่ะ การดำเนินงานสอบประวัติผู้ป่วยติดเชื้อโควิด-19 ที่กักตัวณศูนย์พักคอย CI มีการดำเนินการสอบประวัติทั้งสิ้น 72 ราย นับรวมรายครัวเรือน มีการช่วยเหลือสนับสนุนเงินสงเคราะห์จำนวน 2 ครัวเรือน และมอบถุงยังชีพจำนวน 16 ครัวเรือน การช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 มีการมอบชุดสเปรย์แอลกอฮอล์ เจลแอลกอฮอล์ เพื่อนครอบครัว และแผ่นพับประชาสัมพันธ์ของศูนย์เรียนรู้ ส่งมอบกำลังใจสู้โควิด ให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอรัตภูมิ และศูนย์การเรียนรู้การส่งเสริมอาชีพตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตัวแทนอพม.อำเภอรัตภูมิ เพื่อนำไปแจกจ่ายให้แก่กลุ่มเป้าหมายสำหรับใช้ประโยชน์ต่อไป รวมทั้งผู้รับบริการของศูนย์ CI การดำเนินงานแม่เลี้ยงเดี่ยว มีการสนับสนุนเงินสงเคราะห์ครอบครัวรายละ 3,000 บาท จำนวน 27 ราย เป็นเงิน 81,000 บาท มอบเครื่องอุปโภคบริโภคสำหรับแม่เลี้ยงเดี่ยว เลี้ยงเดี่ยวไม่เดียวดาย จำนวน 6 ราย ผลิตสื่อให้ความรู้แม่เลี้ยงเดี่ยวและครอบครัว จำนวน 5 ชิ้นงาน แม่เลี้ยงเดี่ยวเข้าร่วมกิจกรรมเสริมพลังคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสายสตรอง ในวันที่ 29 กันยายน 2564 ผ่านระบบ Zoom Meeting โดยมีแม่เลี้ยงเดี่ยวของศูนย์เรียนรู้เข้าร่วมจำนวน 5 ราย มอบถุงยังชีพ พม.ด้วยรักและห่วงใย รวมใจสู้ผ่านพ้นโควิด-19 ไปด้วยกัน มีการมอบถุงยังชีพให้แก่ผู้ป่วยโควิดที่กักตัวณศูนย์พักคอย CI และผู้นำชุมชน ทีมอพม.อำเภอรัตภูมิ และกลุ่มเปราะบาง ในพื้นที่อำเภอรัตภูมิ และอำเภอบางกล่ำ รวมทั้งสิ้น 93 ราย การประชาสัมพันธ์ภารกิจของศูนย์เรียนรู้ มีการแจกแผ่นพับประชาสัมพันธ์ ให้ผู้ป่วยกักตัวณศูนย์พักคอย CI และส่งแผ่นพับประชาสัมพันธ์ ให้พมจ.ในพื้นที่ภาคใต้ มีการติดตั้งป้ายประชาสัมพันธ์ริมถนน และบนรถโดยสารประจำทาง เพื่อประชาสัมพันธ์ภารกิจของศูนย์เรียนรู้ รายงานผลการเบิกจ่าย แผนการดำเนินงานต่อไป การดำเนินงานด้านการจัดสวัสดิการสังคม แผนประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 1. การดำเนินงานศูนย์บริการแม่เลี้ยงเดี่ยวและครอบครัว มีการขออนุมัติหลักการโครงการขับเคลื่อนการจัดสวัสดิการแม่เลี้ยงเดี่ยวและครอบครัว มีการประสานหน่วยงานภาคีเครือข่ายและพื้นที่ ขับเคลื่อนโครงการ และจัดทำสื่อให้ความรู้กลุ่มเปราะบางแม่เลี้ยงเดี่ยวและครอบครัว 2. จัดสวัสดิการเงินอุดหนุนสงเคราะห์สตรีและครอบครัว ผู้ประสบปัญหาทางสังคม มีการประสานหน่วยงานเพื่อลงพื้นที่สอบข้อเท็จจริง และพิจารณาให้ความช่วยเหลือ 3. การดำเนินงานศูนย์แห่งการเรียนรู้ครบวงจรด้านสตรีและครอบครัว Learning Center มีการทบทวนการให้บริการ และปรับการให้บริการเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลง การดำเนินการด้านการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ การดำเนินงานด้านการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ มีการเปิดสอนออนไลน์ หลักสูตรการตกแต่งหูกระเป๋ากระจูดด้วยการพันผ้า และหลักสูตรการทำขนมพื้นเมืองภาคใต้ และในเดือนพฤศจิกายน 2564 จะมีการเปิดฝึกอบรมอาชีพในสถาบัน หลักสูตร 120 ชั่วโมง และหลักสูตรระยะสั้นไม่เกิน 1 วันค่ะ